สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวสารเราชนะกันนะคะ วันนี้ค่ะเรามาแนะนำนะคะแบ่งปันวิธีการกดเงินเราชนะ 3,500 บาทด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ วิธีการกดเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะรัฐบาลเนี่ยเตรียมจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 14 ล้านคน มูลค่า 3,500 บาทนานถึง 2 เดือน วิธีการกดเงินเราชนะด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แบบละเอียดก็คือ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าตู้ ATM วิธีการสอดนะคะก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีด้านที่มีแถบสีทอง ให้ใช้ด้านที่มีแถบสีทองนะคะ เสียบเข้าไปในตู้ ATM ค่ะ และบัตรนะคะสามารถกดได้เฉพาะตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น สามารถกดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตามรูปเลยค่ะ วิธีการเสียบบัตรนะคะ ดูตามรูปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เมื่อเราสอดบัตรไปแล้วนะคะ ก็จะให้ป้อนรหัสของบัตร ATM 6 หลัก บางตู้นะคะ เมื่อกดรหัสบัตรเสร็จแล้วอาจจะต้องให้กดปุ่มตกลงด้วยนะคะ ที่หน้าจอด้านขวามือของตู้ค่ะ แต่ว่าหากท่านกดเป็นครั้งแรกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้กด 6 ตัวสุดท้ายของเลขบัตรประชาชนเรานั่นเอง นี่นะคะเราก็จะมีภาพประกอบมาให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ กดเมนูนะคะ เลือกเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้สังเกตด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ให้ท่านกดที่เมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะ แต่ว่าบางตู้นะคะ บางตู้ ATM เนี่ยจะมีเมนูที่ต่างออกไปก็คือ เช่นเหมือนในรูปนะคะ เปลี่ยนรหัสบัตรสวัสดิการเป็นต้น ก็ขอให้ท่านกดที่เมนูได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เลือกเมนูที่จะทำธุรกรรมนะคะ ในหน้าจอของตู้ ATM นะคะ จะมีเมนูให้เลือกทำธุรกรรมดังนี้ค่ะ โดยในที่นี้นะคะจะเป็นวิธีการกดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้เราเลือกเมนูถอนเงินค่ะ ดูที่หน้าตู้นะคะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ระบุจำนวนเงิน ให้ท่านนะคะ ป้อนจำนวนเงิน โดยต้องระบุเป็นหลักร้อยนะคะ เช่น 100 200 300 500 1,000 หรือ 1,500 บาท ที่มีเลข 0 นั่นเองนะคะ ใส่จำนวนเงินนะคะ ให้กดเลขนะคะ 0 ถึงเลข 9 ที่แป้นกดนะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่มถูกต้องที่ด้านขวามือของหน้าจอค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ท่านจะกดเงิน 200 บาทนะคะ ให้ท่านป้อนหมายเลข 200 บาทลงไปค่ะ ในตู้ ATM นะคะ จะไม่มีเหรียญหรือว่าธนบัตร 10 บาท 20 บาท 50 บาทนะคะ จำนวนเงินที่เราไม่กดออกมานะคะ สมมุติว่าเราได้ 3,500 บาท เรากดออกมา 500 1,000 1,500 บาท ยอด 3,500 ของเราที่ได้นะคะ ก็จะยังคงอยู่ในบัตรสวัสดิการนะคะ ทางราชการไม่มีเก็บคืนค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เมื่อหน้าจอนะคะ แสดงรูปแล้ว ให้หยิบเงินในช่องรับเงินค่ะ และควรนับจำนวนเงินนะคะ ที่ออกมาจากตู้ ATM จะต้องตรงกับจำนวนเงินที่เราถอน เช่น เราถอน 200 บาทนะคะ เงินที่ออกมานะคะ จะต้องเป็น 200 บาทตรงกันค่ะ แต่กรณีหากเงินไม่ออกนะคะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยด่วนเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ค่ะ กดรับใบบันทึกรายการ ให้ท่านกดรับใบบันทึกรายการเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานในการกดเงินนะคะ สวัสดิการแห่งรัฐ ในกรณีที่มีคนฝากท่านมากดนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเรานะคะมากดเองเราก็ไม่ต้องรับก็ได้นะคะ เพื่อลดโลกร้อนนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 8 ค่ะ เมื่อรับใบบันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ ท่านจะได้รับบัตร ATM นะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนนะคะ ออกจากตู้กรุงไทย ให้หยิบบัตรออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่าท่านได้หยิบเงิน หยิบบัตร หยิบใบบันทึกรายการครบหรือไม่ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการกดเงินนะคะ ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ หากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยอยากจะสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะคะ รู้กระแสข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ